สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นี่นะคะ มีโรงทานนะคะ กระบอกของแม่ดานะคะ แล้วก็มีมะขามนะคะ แล้วก็ ให้ FC กินระหว่างเดินทางนะคะ อุ๊ย จะหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่3ถุงเอง
ซื้อมาสวยนะกระพักรั่ว ทีนี้ ปอกเยอะ ปอก
FC ก็จะกินข้าวต้มนะคะ ก่อนเดินทางนะคะ ก็ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะคะ ที่สนับสนุนมาร่วมโรงทานกระบอกคั่วกับแม่ดามา500 บาทนะคะ คั่วหมดแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ก็คั่วนะคะ ทีมกกอกนะคะแอดมินน้อยก็จะกลับนะคะ มินน้อยก็จะเดินทางกลับกกอกนะคะ เป็นบรรยากาศที่คึกคักมากเลย
ออนไลน์ผมโดนลบ
นี่คือคุณอภัยวันใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ คุณอภัยวันใช่ไหมคะ
หมดเลย
แม่ย่าชิ
อ๋อย่าชิว่าจำคนผิดอีกแล้ว สลับกันสลับกันไหนเนาะ
ย่า
คุณอภัยวัน อันนี้คุณย่าชินะคะค่ะค่ะสลับกัน
เข้าไปกดไลค์จะไม่ค่อยพูดอะไร
ขอบคุณมากค่ะ นี่แหละค่ะ ได้กำลังใจดีจาก FC นี่แหละค่ะ
ส่วนมากจะสามหัวใจสามดวง
ค่ะ คุณย่าชิเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว ค่ะ ทานข้าวต้มนะคะ
กินสองเม็ด
ยังมีอีกนะคะแม่
คืนเอาไปแล้ว
ยังมีอีกนะ
คืนเอาไปถุงหนึ่งแล้วยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ อันนี้คั่วใหม่ค่ะคั่วใหม่อยู่ค่ะ นี่นะคะ ข้าวต้มนะคะ หม้อใหญ่นะคะ ข้าวต้มโรงทานของอิสระนะคะ ข้าวต้มนะคะ ทีนี้ก็มีแตงนะคะ มีผักนะคะ ส่วนมาก FC ก็จะจ้ำจิ้มแจ่วนะคะ อันนี้ก็ผักนะคะ ของคุณตาซานของคุณแม่ คุณแม่อะไรนะแม่สาครเหมามา ก็เอาไว้แจก FC นี่ FC บอกว่าจะเอากลับไงป้า
อะไรวะ
ทีนี้ไปหมดเลย
ลูก
ผักนี่แม่ตีจะเอาไปด้วยไหม
ค่ะ
บ้านถามเขาแล้วเขาบอกจะเอา
ก็เลยเอาออกมาไว้โต๊ะไหมให้เขาหยิบเอาเลยไหม
แม่อิสระ
ครับ
ผักนี่แม่ที่จะเพื่อตัวใช่ไหม
อิสระเอากระติก
ก็เขาบอกแล้วเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แม่สาครโทรมาบอกมีฟักทองอะไรสักอย่างนี่แหละแม่สาครโทรมาบอก
ข้าวยาพานะแล้วเอาอีกไหม
เอาไปแล้ว
เอาก็เดี๋ยวถามนี้มีใครอยากได้กระติบข้าวไหมครับ
เราเอาหนึ่งใบ
เออ
คนละทัวร์มีใครอยากได้กระติบข้าวไหม
โอ้
เป็น
แจกกระติบโรงทานของแม่สาครนะคะ เป็นกระติบข้าวแล้วก็เป็นผักนะ
อันนี้ไม่สาครพอดีคุยกับพี่แสงระวอนด้วย
อ๋อสารวอนด้วย
พี่แสงระวอนว่าเรื่องพาเดี๋ยวแกรับแต่ของไปของ
เอาให้อาอีหนึ่งใบอาอีก็จะเอา อ๋อ
มารับไปไป
นี่โอ้โห ใบเล็กค่ะเอาให้อาอีใบเล็ก
ให้ป้าแจกให้ป้าแจก
นี่เอามาเอาใบนี้ให้อาอี
แกเหมาของเจ้าพา
ป้าเอาให้อาอีใบหนึ่งแกเอาใบเล็กอาอีเอาใบเล็ก
เพิ่งดึงค่ะมันแกะไม่ได้
น่าจะไม่พอแล้วครับน่าจะไม่พอแล้วแต่น่าจะไม่ถึงแล้วเท่าไหร่แล้ว
จับไปเลยอ่ะ
ไปเลย
จับไปเลย
ป้าว่าจับไปก่อนเด้อ
โอ้โหไทยมุง
โอ้โหแกะยังไม่ได้เลยนะคะ อ๋อ นั่นแหละเขาก็ว่าอยู่
มันจะแกะไม่ได้
แกะยังไม่ได้เลยค่ะ
ต้องวางก่อนค่ะไม่งั้นมันแกะ
รับไปแล้วก็จ่ายด้วยนะครับอันละ200นะ อันละ200ใช่ไหมป้า
ซื้อมาไง
หรือว่า250
ขออันหนึ่ง น้องข้ามาขายเหรอคะ
ไม่ค่ะของแม่ FC เหมามาของ คุณแม่สาครเหมามาแจกค่ะ
ขอไปได้ไหม เขายังแกะไม่ออก
อ้าว
ไปยุ่งกับเขา
อย่าดึง
ไม่ดึงไม่ดึง
อยากได้ไหม
อันนี้
อันนี้หาเลขกันไหม
เดี๋ยวค่ะ มันยังแกะไม่ได้เลยมันติด โอ้โห
ถ้าตัดสายได้เลยนะเนี่ยต้องไปต่อใหม่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งดึงค่ะ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
ยิ่งดึงมันยิ่งยักนะคะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งดึง ขอใบค่ะ
เอา เอาบ่ถึงยายนกบ่จับดอก
ของเราหลุดแล้ว
บ่ถึงของเราบ่จับไปแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้วไม่ทัน
ขอใบนะหมดคามือเลย
เอาบ่ตัดขายบ่ขาดดอกมือเหนียว
ให้อาอีอันหนึ่ง
เอา
อ่ะอาอีได้แล้ว
อันไหนไอ้
แตน
ขอใบแล้วขอใบ
ป้าแตนตรงนี้ครับ เอา
ให้แม่หน่อย
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วก็หมดแล้วล่ะ
หมดแล้วค่ะ
ผักผักผักก็ยกไป
มันเอาไม่
ขึ้นรถเลย ไม่รู้อะ
ปีนี้แล้วอันกล้องเขาไปใต้นู่นน่ะ
แต่ที่นอร์เวย์มัน
ไม่ มันไม่ใช่ว่าอยู่กับต้องเงินไม่ต้องเงิน
ไปใต้อยู่
มันมี
มันก็หอมมากินกับเนื้อ
มันเข้าหมดแล้วแม่
ป้าแตนไปนะลูกแตน
ยายป้อมเวลายายป้อมไปขึ้นเดี๋ยวก็เอาไป
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากเลยนะคะ
ไม่วันหลัง
โอ้ 3 เดือนมา 3
มี
3 เดือน
เดือน วันนี้มารถตัว
มีบอกว่าไปหาใบมาให้ยายป้อม
3
หมดแล้ว
ปีที่แล้ว ข้าวก็ไปอยู่ใต้นู่นนะ
ยายป้อมไม่ได้
แม่อยู่ด้วยกัน
ไม่ได้คืน
แม่
ห่อมากิน
กลับแล้วเหรอคะแม่
ทอด
ข้าวต้มหรือยังคะ
ไปเอาไม่ทัน
แล้วก็โทรมาดินเล่นด้วยนะมีลายมีลาย
ไป
อ๋อ
ขอข้าวเหนียว ขอข้าวเหนียวใส่
ขอข้าวเหนียวเหรอคะทางนี้ค่ะ
มีไหมเขามีไหม
มีค่ะ
เอาข้าวเหนียวใส่
ได้กล่องข้าวแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวเลยค่ะ
กินบนรถ
ใช้ขาหมดแรง ขาลอย
ป้องมันมาเราไปเอา
อบอุ่นมากเลยนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ
โอ้ร้อน
นี่กาแฟ แล้วก็ นึ่งข้าวเหนียวไปด้วย อันนี้เลยเหรอ
เฮาไม่ได้เอาเข้าอันนี้อ้อมาอันนั้นอุ่นเนาะ
เออคอยก็เอามาให้อุ่นนั่นละ นะ
เจ๊
นี่ แต่ข้าวดำยาวใส่นะ
เออ
มันคิวไง
เออ มันคิ้วยาวใส่นะ เดี๋ยวค่อยจะแกะใส่มวยเลย
แก๊สหัวนี้ถอดเหรอบอ แก๊สหัวก๋วยเตี๋ยว
ข้าเจ้าค้างหม้อข้าวต้มเยอะจะ
เออเขาเจ้าค้างหม้อข้าวต้มอยู่
โอ้ยออกเลยเดี๋ยวไม่
คนนั้นอยู่บ่
นั่งโยนไม่ได้แล้ว
เอาขึ้นบนโต๊ะเลยเหรอ
โซ่แล้วโซ่เต็มแล้ว
เราบอกไปสองถุงถุงทั่วบาท
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ